กลับเข้าสู่รายการพระเครื่องสุวรรณภูมินะครับกับเบรกที่ 2 วันนี้เราจะมาพูดเกี่ยวกับพระกริ่งนะครับเราจะมาพูดถึงเรื่องราวถ่ายทอดความรู้ให้แฟนๆทางบ้านเนี่ยได้รับชมกันผมอยู่กับกูรูนะครับกูรูเบอร์ต้นๆของเมืองไทย ผู้มีความรอบรู้เกี่ยวกับพระกริ่งพระชัยแทบจะทุกชนิดนะครับ แทบทุกวัดด้วยหาตัวจับยากนะครับผมอยู่กับคุณแดงรามอินทรานะครับสวัสดีครับพี่แดงครับสวัสดีครับ
ครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
นะพี่แดงนี่ถือว่าเป็นกูรูผู้รู้เกี่ยวกับเรื่องพระกริ่งพระชัยนะครับ นะ
อย่าเรียกว่ากูรูเลยเอาเป็นว่าคนที่สนใจศึกษาดีกว่าว่าเราชอบสนใจครับ
ครับ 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 มีความเป็นมายังไงถึงมาชอบพระกริ่งพระชัยครับ
อันดับแรกเลยตอนแรกเลยเนี่ยผมเล่นศึกษาพระกรุ
ครับ
พระกรุตามที่ต่างๆ
ยอดนิยมทั่วไปครับ
ใช่ใช่สมัยก่อนก็จะคนจะนิยมเล่นแต่พระกรุ
อืม อ่ะ
แล้วมาวันหนึ่งอ่ะได้มาเปิดร้านที่บนพันทิพย์
ครับ
ก็มี อาจารย์เกียก เดินผ่านไปผ่านมาทุกวันแกก็ส่องดูที่ตู้ทุกวัน
อืม ครับ ครับ
แกบอกว่า น้าแดงลองเล่นพระกริ่งพระหล่อดูสิสนุกนะเพราะช่วงนั้นก็เป็นช่วง
อืม อืม ครับ
ดาวหรือช่วงลงของพระกรุด้วย
อ๋อ
เราก็เลย
ครับ
ตอบแกว่าผมเล่นไม่เป็นครับ แกบอกไม่เป็นไรมาเดี๋ยวสอนให้
อืม ครับ
มีอะไรมาถาม ผมก็เลยเริ่มศึกษาสนใจมา
อ๋อ ครับนั่นก็เป็นจุดเริ่มต้น
ใช่ครับ
นะครับ อย่างพี่แดงเนี่ย มีความรอบรู้อยู่แล้วนะครับพี่แดงมีอะไรแนะนำไหมเกี่ยวกับนักสะสมมือใหม่ๆที่อยากจะศึกษาพระกริ่งอยากจะเริ่มต้นตรงไหนแบบไหนยังไง
คือถ้าท่านสนใจ จะศึกษาพระกริ่งเนี่ยหนึ่งต้องหาคนที่ เล่นเล่นพระดีพระแท้
ครับ
มาเป็นครูบาอาจารย์แนะนำ
อืม
เยอะครับมึงก็ยังมีหลายๆคนที่ยังมีความรู้เก่งที่เก่งและไม่เปิดตัวก็เยอะ
ครับ ครับ
ถามว่าตรงเนี้ยเพื่ออะไรเพราะพระกริ่งเนี่ยจะมีรูปร่างลักษณะคล้ายๆกันมาก
อืม
ฉะนั้นถ้าเกิดว่าไม่มีคนชี้แนะไม่มีคนนำทางเราเนี่ยมันโอกาสที่จะผิดพลาดได้สูงสูงมาก
ครับ ผิด ผิดรุ่น
ใช่ผิดรุ่นผิดวัดผิดที่อย่างเงี้ยครับครับ
น่า ครับ ราคาเนี่ยไม่เท่ากัน
ใช่ครับราคาไม่เท่า
นะบางรุ่นเป็นล้านนะครับ
ครับ
อยากให้พี่แดงเท้าความนิดนึงครับว่าที่มาที่ไปของพระกริ่งในบ้านเรานะ
ครับ ครับ ครับ
มีความเป็นมาแบบไหนอย่างไรครับ
ครับเดิมทีเนี่ยพระกริ่งเนี่ยเริ่มสร้างครั้งแรกๆเลยหรือของโลกเลยเนี่ยเท่าที่สืบเสาะได้เนี่ยก็คือของประเทศจีน
ครับ อืม
ทีนี้บ้านเราเนี่ยก็มีการได้มีการอพยพของคนจีนเข้ามา
อืม ครับ อืม
ก็มีได้การนำเอาอิทธิพลตรงเนี้ย
ครับ
เข้ามาด้วยได้นำพระติดตัวมาแล้วก็มาเห็นรูปแบบที่สวยแปลกตาก็มีการ
อื ม ครับ อืม
เกจิในเมืองไทยเราก็ได้มีการเอามาดัดแปลงหรือมาสร้างที่เมืองไทย
ครับ อ๋อครับ
ครับ ถ้าตามตำราของ
อืม
ไทยเราเนี่ยคนที่เริ่มสร้างพระกริ่งครั้งแรกๆเลยก็ ท่านกรมพระยาปวเรศ
โอ้โห
แล้วก็มีท่านเจ้ามา
ครับ
ก็จะมีหลายๆคณาจารย์บางครั้งก็อาจจะได้ไม่ได้มีการบันทึกไว้ก็มีแต่เท่าที่บันทึกที่พอสืบได้ก็ตรงประมาณนี้
อืม ครับ
ครับ
เท้าความนิดนึงครับ
ครับ
กริ่งนอกกริ่งนอกนี่หมายถึงกริ่งจีนนะครับซึ่งผลิตในประเทศจีนแล้วก็
ครับ
มีการอพยพถิ่นฐานนะครับย้ายมาพวกนี้
ใช่ครับ ครับ
โดยหลักความเป็นจริงแล้วถ้าเป็นองค์แท้ๆนี่แพงไหมครับ
มีราคาถึงหลักล้านนะมีราคาความนิยมถึงหลักล้าน
โอ้โห ไม่ธรรมดา
ใช่ครับใช่
นะครับการพิจารณาก็ ต้องละเอียดรอบคอบหน่อยนะครับ
ใช่ครับใช่ครับ
อย่าง วัดสุทัศน์เนี่ยก็คือเป็นเรียกว่าลองลงมาจากวัดบวรเนาะวัดบวรก็เป็นต้นตำรับก่อนในบ้านเรานะครับ
ใช่ครับ ใช่ครับ
ราคาไม่ต้องพูดถึง เหมือนไหนเหมือนกันเหมือนกันสำหรับรุ่นแรกๆนะครับ
ใช่
อย่างวัดสุทัศน์เนี่ยเขาเริ่มสร้างครั้งแรกตั้งแต่เมื่อไหร่ครับพี่แดง
ครับ เริ่มสร้างครั้งแรกของสมเด็จ
ครับ
สังฆราชแพรเลยก็ประมาณ 2,400 ต้นๆหรือประมาณ 2,440 40 หน่อยๆประมาณนี้แหละครับ
ครับ อืม ครับก็
เริ่มท่านเริ่มสนใจเริ่มสร้าง
เริ่มสร้าง อืม ครับ
เริ่มคิดวิธีการสร้างพระกริ่งตอนนั้น
อืม
ครับ
อย่างพระกริ่งเนี่ยเขามีวิธีการอาราธนาหรือว่าใช้ใน ไปทางไหนครับเมตตามหานิยมอะไร
จริงๆเนี่ยฮะพระกริ่งเนี่ยนะฮะ
ครับ
จริงๆพระทุกชนิดเนี่ยเราไม่ต้องไปอาราธนาอะไรท่านหรอกครับแค่เรายกมือท่วมหัวแฝนบูชาท่านด้วยจิตใจที่บริสุทธิ์หรือมั่นคงเนี่ยมีอะไรให้ระลึกถึงท่านเนี่ย
ครับ ครับ อืม
ผมว่าใช้ได้แล้วแต่ถ้าเป็นไปได้ถ้าคนที่ท่องได้ก็ท่องนะโมสามจบแล้วก็รัตนาพระธรรมดานี่แหละ
อืม ครับ
แล้วก็รัตนาขึ้นคอบอกกล่าวท่านว่าขอให้คุ้มครองปกป้องอะไรเงี้ย
อืม
ทีนี้พระกริ่งเนี่ยจะมีอานุภาพ
ครับ อืม
พระกริ่งเนี่ยมีอานุภาพครอบจักรวาลไม่เจาะจง
อืม
ว่า
อืม
พุทธคุณเด่นใดด้านใดด้านหนึ่งฮะ
ครับ ครับ
เขาเรียกว่าพุทธคุณครอบจักรวาลเพราะว่าอะไรฮะเพราะว่าเวลาคนผู้สร้างพระกริ่งเนี่ยก่อนจะสร้างเนี่ยฮะเขาจะต้องนำแผ่นโลหะ
อืม ครับ
มาลงยันณ108ณ 108เนี่ยก็คือรวมทั้งหมดณอะไรก็แล้วแต่ณทั้งหมดณ
อืม อืม
ด้านคงกระพันณด้านเมตตาณ
ครับเรียกว่า
ค้าขายทั้งหมดเลย
ยันนะทั้งหมดนะครับในแผ่นยันก็คือต้องมาเขียนในแผ่นทั้งหมดเลย
ครับ ใช่ครับ เขียนทีละแผ่นเขียนแผ่นให้ได้108แผ่น106 แผ่น100ตามตัวณที่มีกำหนดมาใส่แล้วก็
ครับ อืมอืม ครับ
มาหลอม บรรจุ เพราะฉะนั้นเนี่ยพุทธคุณถึงได้เป็นการครอบจักรวาลใช่ครับไม่ใช่ว่าทำด้านใดด้านหนึ่งไม่ใช่ครับ
ครอบจักรวาล อ๋อ ครับ โอ้แล้วที่สำคัญเนี่ยเคยได้ข่าวว่า พระกริ่งเนี่ยทำน้ำมนต์ได้จริงไหมครับพี่แดง
ใช่ครับ ในสมัยเมื่อตอนเมืองไทยได้เกิดโรคระบาดเนี่ย
อืม ครับ
ก็ได้มีผู้นำพระกริ่ง ที่วัดบวรนะมาทำ
อืม
เมื่อทำแล้ว ได้เกิดผลถึงได้มีการศรัทธามีการได้สมเด็จสังฆราชแพรท่านได้มาสร้างเป็นพระกริ่งเพราะท่านศรัทธาได้เห็นกับตาตัวเองว่า
อืม ครับ อืม
ได้มีอานุภาพ
ครับ
ได้ทำน้ำมนต์แล้วมีอานุภาพ
อื
ตามที่ได้ดังที่ต้องการ
ม ครับก็ขจัดโรคภัยไปได้นะครับ
ครับ ใช่ครับก็จัดโรคภัยไป
ครับยัง กิ่งรุ่นแรกของวัดสุทัศน์เนี่ย
ครับ
เทพโมลีใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
พวกนี้เนี่ย ราคาต่อองค์แพงไหม
จริงๆราคาเนี่ยนะฮะผมให้อยู่ในความที่ความพอใจของแต่ละบุคคลนะแต่ถ้ามีการซื้อขายกันจริงในตลาดเนี่ยก็หลัก
ครับ
หลายๆล้านบางท่านขายถึง
อืมอืม
4-5 ล้าน
โอ้โห
บางท่านอาจจะมี หายากอาจจะตั้งราคาถึง10 ล้าน
อื
แล้วแต่ตรงเนี้ยมันเป็นมูลค่าที่
ม
บุคคล
ครับ
ต้องความต้องการของบุคคลเอง
อืม
ครับ
สำหรับพี่แดงแล้วกริ่งของวัดสุทัศน์หรือว่ากริ่งในเมืองไทยแทบจะทุกรุ่นเนี่ย
ครับ
เราต้องมีกริ่งในดวงใจอยู่แล้วอย่างพี่แดงเนี่ยชอบศิลปะรุ่นไหนมากที่สุด
ครับ ถ้าพูดถึงความชอบศิลปะนะฮะ
ครับ
ผมจะชอบเป็นปี79
อืม
หนึ่งเป็นพระกริ่งที่เด็กใหม่ๆหรือคนทั่วไปเนี่ยเล่นง่าย
ครับ
มีจำนวนให้ได้สัมผัส
อืม
มีจำนวนประมาณ470กว่าองค์ประมาณนี้นะประมาณนี้
โอ้ หมุนเวียนกำลังพอดีพอดี
ใช่ฮะมีปริมาณให้สัมผัสได้หมุนเวียนได้
ครับ อืม
แล้ว การที่เรามีปริมาณให้ได้ดูได้หมุนเวียนเนี่ยมันทำให้มีการเคลื่อนไหวของตลาดได้ง่าย
อืม ครับ
พระกริ่งของท่านบางรุ่นเนี่ยลึกๆเนี่ยมีน้อยน้อยจนบางที นานๆ5 ปี10 ปี20 ปีได้เห็นองค์หนึ่ง
อืม ครับอันนี้เรื่องจริงเรื่องจริง
บางทีมันก็ทำให
ครับ อื้ม
การเคลื่อนไหวของตลาดมันดูเหมือนเงียบแต่จริงๆมันไม่เงียบหรอกฮะ
อืม ครับ
ไม่เงียบ
อย่างคุณผู้ชมทางบ้านเนี่ยผมต้องฝากย้ำนิดนึงนะครับ
ครับ ครับ
เนี่ยเขายืนยันเองเขาเป็นสายตรงนะครับว่า 5 ปี10
ครับ
ปีบางรุ่นถึงจะเจอเข้าสนามพระสักองค์หนึ่ง
ครับ ครับ
ที่เหลือ อยู่ในหน้าหนังสือหมด
ใช่ครับ
แล้วก็มีไม่กี่องค์เองตามหน้าหนังสือ
มี จริงๆอาจจะมีเยอะพอมีจำนวนพอสมควรแต่ทีนี้พระสมัยก่อนเนี่ยสมเด็จท่านทำพระกริ่งแต่ละครั้งเนี่ย
อืม ครับ ครับ อืม
จะตกไปที่ ผู้ใหญ่
ครับ
เจ้าขุนมูลนายข้าราชการชั้นสูง
อืม ครับ
หรือเชื้อพระวงศ์อะไรทำนองนั้นก็เยอะทีนี้ประชาชนทั่วไปเนี่ยสมัยก่อน
ครับ
มันยากที่จะได้มันก็เราก็เลยเข้าไม่ค่อยถึง
อืม ครับ
เข้าไม่ค่อยถึง
ครับก็อันนี้ก็เป็นเหตุผลนะครับหลายๆท่าน
ครับ ครับ
ที่มักจะโทรหาผมหรืออาจจะส่งไปหาพี่แดงหรือใครก็ได้เพราะเดี๋ยวนี้โซเชียลมันง่าย
ใช่ครับใช่
นะผมมีนู่นนี่นั่น 3-4 องค์ฝันร้ายนะไม่ใช่ว่าสบประมาทไม่ใช่ว่าอะไรกันนะในความเป็นจริงมันเป็นอย่างนั้นจริงๆนะความ
<laughs> ครับหายากครับหายากบางองค์บางรุ่นเนี่ยฮะผมเล่นมาเป็นสิบสิบปีบางทียังไม่เคยได้เลยฮะ
พระ ครับ อืม
ไม่เคยได้มีแต่เคยเห็น
โอ้โห
มีแต่เคยเห็นจากผู้ใหญ่เขาได้เอามาให้ดูแล้วก็ได้ศึกษาแต่ถามว่าได้เป็นเจ้าของไหมจริงๆยังบางทียังไม่เคยได้เลย
ครับ อื ม ครับ
ครับ
พูดถึงพระกริ่งแล้วทีนี้มาพูดถึงเรื่องพระชัย
ครับ
พระชัยในดวงใจพี่แดงชอบอะไร
ถ้าพระชัยผมเนี่ยนะฮะถ้าสายวัตถุทัศน์เนี่ยก็จะชอบในปี 83 79นี่ก็ชอบฮะชอบเหมือนกันพระชัย79ในปี83เนี่ยเพราะในป
อื ม ครับ 83 83 นี่ฉลองสุวรรณบัตรป่ะ
ี ฉลองพระชนฮะฉลองพระชนใช่ฉลองพระชนมายุ
อ๋อฉลองพระชนครับอืม
ฉลองพระชนมายุจะเจอน้อยหน่อยจะจำนวนสร้าง
โอ้ อืม
1,000 องค์แล้วก็เป็นพระพิธีที่ถือว่า
ครับ
สมเด็จท่านบอกเป็นพิธีที่ดีที่สุดเลิกดีที่สุดขอ
โอ้ ของวัดสุทัศน์ใช่ไหม
งใช่ฮะตั้งแต่ทำมาเนี่ยก็ดี
ครับ อืม โอ้ไม่ธรรมดา
แต่จริงๆก็ดีทุกรุ่นนะฮะแต่รุ่นนี้เขาบอกว่าจะพิเศษหน่อยใช่
ครับ ในความหายากหาง่ายรุ่นไหนหายากสุดครับ
โอ้ ถามว่าถ้าพระกริ่งของสมเด็จเนี่ยนะฮะรุ่นลึกๆลงไปหายากหมดนะเทพโมลีอะไรยังหายากหมด
อืม ครับ
เพียงแต่ว่า ทุกวันเนี่ยปัจจุบันเนี่ยนะฮะเอาว่าจำนวนพระที่มีในปี83เนี่ย
อืม
1,000 องค์นะ
ครับ
ยังหายากเลยครับเพราะว่าได้ตกไปอยู่กับ
อืม
ผู้ใหญ่
อา
ข้าราชการชั้นใหญ่ผู้ใหญ่ชั้นสูงหรือเจ้าขุนมูลนายในสมัยก่อนเสี
ครับ อืมๆๆครับ
ยเยอะมาตกประชาชนจริงๆน้อยเพราะฉะนั้นของท่านก็เลยหายาก
ครับ ใช่เพราะว่าอย่าง
ครับ
บรรดาถ้าเป็นเศรษฐีหรือข้าราชการชั้นผู้ใหญ่เขาไม่จำหน่ายมาอยู่แล้ว
ใช่เขาก็จะเก็บไว้บูชาของเขาครับ
ใช่ บางอย่างก็กลายเป็นสมบัติประจำตระกูลเลยนะครับ
ใช่ครับกลายเป็นสมบัติประจำตระกูลไป
อืม
ครับผม
วันนี้นะครับก็ เราพูดถึงเรื่องพระเก่งแล้ว
ครับ
ส่วนกรรมวิธีการสร้างเนี่ยในสมัยโบราณไม่เหมือนสมัยนี้ใช่ไหมพี่แดง
โอ้โหไม่เหมือนเลยฮะสมัยก่อน
ครับ
ยากมาก
อืมเขามีกรรมวิธีการสร้างเนี่ยแตกต่างจากปัจจุบันเยอะไหม
เยอะเยอะมากเลยครับอย่างเท่าที่ผมพอสืบทราบมาจากผู้ใหญ่ได้แนะนำมาเนี่ยนะ
ครับ
เขาบอกว่าอันนี้จากประวัติของวัดสุทัศน์เนี่ยสมเด็จเนี่ยฮะเวลาท่านจะสร้างพระกริ่งรุ่นหนึ่ง
อืม
ครั้งหนึ่งเนี่ยท่านจะดูฤกษ์ว่ากำลังวันที่จะสร้างเนี่ยสร้างได้ประมาณเท่าไหร่
ครับ อื
ท่านก็จะสร้างตามนั้นเลยไม่มีเผื่อเสียเผื่ออะไรสร้าง
ม ครับ อืม
เทมาแล้วเสียก็ซ่อมเอาใช้ซ่อมเอา
อืม ครับ
ซ่อมอุดเอาเพื่อให้เป็นองค์พระขึ้นมา
อืม
แล้วก่อนจะสร้างเนี่ยฮะสมเด็จท่านจะเน้นมากเลยหนึ่ง พิ
ครับ
ธีสร้างโลหะ
อืม
แม้กระทั่ง อันนี้จากผู้ใหญ่เขาบอกนะฮะว่าขดเทียนเนี่ยฮะ
ครับ
ไส้เทียนที่เราขดที่ม้วนม้วนอยู่เนี่ย
อืม
จะต้องกี่ขดต้องเอามารอบพระเศียรศีรษะท่านแล้วก็มาม้วนเป็นขดเทียนว่าได้กี่ขด
โอ้โฮ
ทำ
ละเอียด
ละเอียดมากเทียนหนักบาทหนึ่งก็ต้องบาทหนึ่งเกินไม่ได้ขาดไม่ได้ได้ใช้กี่เล่มต้องตามนั้น
อืม อ๋อ ครับ
คนที่จะมาสร้างคนที่จะมาร่วมเทแม้กระทั่งช่างเนี่ยก็ต้องรับศีลนุ่งขาวห่มขาว
อืม อืม
พิธีละเอียดมากขาดอย่างใดอย่างหนึ่งไม่ได้เลย
ครับ ทุกอย่างต้องอยู่ใน มาตรวัด
ใช่ครับ
ชั่งตวง
ใช่ครับของท่านนี่ละเอียดมากครับ
อา ครับ บางทีผมได้ยินมา อย่างนี้นะ
ครับ
มันก็มีคนเถียงเยอะโอ้ยพ่อผมรับมาจากยาย ยายบอกเนี่ยเอาเข็มขัดนาคไปใส่ให้เลยในเตาหลอมอันนี้
บางครั้งเนี่ยฮะถ้าเป็นของพระสุทัศน์เนี่ยฮะ
<laughs> ผมว่ายากนะไม่มีสิทธิ์ทำได้นะครับ
เขา คือเอาไปเราจะชาวบ้านอาจจะให้จริง
อืม ครับ
ไม่เถียงตรงเนี้ยบางทีอาจจะให้จริงแต่ช่างเนี่ย
ครับ
บางทีเขาก็รู้ว่าโลหะแบบเนี้ย
อืม
ใส่ไปแล้วมันเข้ากันไม่ได้
บางทีหลอมเป็นวันเลย
เขาก็แยกไว้
นะ
แยกไว้ต่างหาก
ครับ
แยกไว้ไม่ใส่รวมแล้วก็เอาตรงนั้นอ่ะบางทีช่างก็เอาไปเองบางทีก็ไปหลอมอย่างอื่นไปบ้างนะครับ
อืม ครับ อืม
แต่คนที่ให้ไปก็คิดว่า เอาไปใส่ด้วยเพราะให้ไปจริงๆเอาไปใส่ในเบ้าหลอมไม่ได้หรอก
อ่า ครับ ใช่
เพราะว่าเบ้าหลอมมันร้อนมาก
ใช่แล้วอีกอย่างหนึ่งเขาตะเตรียมพิธีไว้หมดละ
ใช่ครับ
บางทีความร้อนหรืออะไร มันได้ที่แล้วอยู่ๆเขาจะเทพอดีเอาไปใส่
ไม่ได้ไม่ได้
เป็นไปได้ยากนะครับนะเพราะฉะนั้นแล้วอย่าไปเชื่อ
ใช่ครับ ครับ
นะเชื่อความเป็นจริงมากกว่า
ครับ
อย่างเราวงการพระอย่างเงี้ยเราเล่นมาเล่นไปเรามีที่มาที่ไป
ครับ ใช่ครับ
มีอ้างอิงมีเหตุมีผลนะครับมี อะไรอ่ะเขาเรียกว่าสามารถดูได้
ใช่ครับ
นะสามารถดูได้ด้วยตรรกะ
อธิบายได้
อธิบายได้นะครับนะบางคนเถียงโอ้ยข้างๆคูๆ
ใช่ครับ มันง่ายๆครับเหมือนกาแฟเนี่ยฮะเราชงกาแฟร้อนนะฮะ
อืม อืม
แล้วปล่อยให้น้ำมันเย็นแล้วเราเอาคอฟฟี่เมทไปใส่ทีหลังเนี่ยมันก็ไม่ได้เพราะคอฟฟี่เมทมันไม่ละลาย
อืม ใช่ ใช่
มันก็แข็งตัวจับก้อนเหมือนกันเนี่ยเหมือนกัน
ใช่ ครับนะวันนี้นะครับเดี๋ยวจะ เบรกที่2จะให้พี่แดงขออนุญาตพี่แดงอธิบายนิดนึงเกี่ยวกับเรื่องพระกริ่งนะครับพระกริ่งรุ่นน้ำท่วม
ครับ
ซึ่งส่วนตัวกับผมเนี่ยก็ยังคิดว่ายังไม่ค่อยจะแพงมากนักยังสามารถจับต้องได้อยู่ในช่วงแสนต้นถึงแสนกลางๆนะครับแล้วแต่ความสวย
ครับ ได้ฮะ ใช่ครับใช่ฮะใช่ ใช่ครับ
เนี่ยแล้วก็จะได้มาอธิบายอย่างนู้นอย่างนี้นะครับ
ได้ครับ
สำหรับพี่แดงแล้วเนี่ยนอกจากพระกริ่งแล้ว พี่แดงยังชอบพระอย่างอื่นอีกด้วยใช่ไหม
โอ้จริงๆเราเล่นพระนะช
ชอบทุกอย่างนะครับ
อบไปหมดนะ ชอบทุกอย่างเพราะว่าแหมคนเล่นพระเนาะก็ชอบไปเรื่อยแต่เพียงแต่ว่าเราก็จะมีพระที่เราชอบมาก
ครับ ใช่ ครับ
เอาไว้บูชาติดตัวอะไรเงี้ย
อย่างพี่แดงนี่ใช้อะไรติดตัวเป็นประจำ
ส่วนใหญ่ผมจะแขวนหลวงปู่ทวด หลวงปู่ทวดไอ้พระชัยเนี่ยมีอยู่แล้วต้องแขวนอยู่แล้ว
อ๋อ ฮะ ครับอย่างพ่อทวดนี่ถือเป็นพระนิรันตรายเลยนะ
ใช่ครับเพราะเราอีกอย่างหนึ่งมีประสบการณ์เราก็เลยแขวนท่านมาตั้งแต่ไหนแต่ไร
ครับ
ครับ
ครับแม่วัดสุทัศน์นี่ก็สุดยอดวัดบวรนี่ก็ไม่ต้องไปพูดถึง
ครับ <laughs> วัดวรสุดยอด
ครับ
เป็นพระที่ค่อนข้างจะราคาสูงด้วยหายากด้วย
อย่างพระวเรศเนี่ยเคยผ่านมือไหม
พระวเรศนี่เท่าที่ผ่านมือเนี่ยที่ได้เป็นมีส่วนร่วมเป็นเจ้าของเลยเนี่ยสององค์
ครับ สององค์โอ้โหส่วนตัวผม
สององค์
ยัง
ครับสององค์
เห็นแต่รูปนะครับอ๋อเคยเห็นองค์จริงอยู่เคยเห็นองค์จริงอยู่แต่ว่าไม่ได้
ครับ
เป็นเจ้าของของพี่แขกป่าไม้องค์หนึ่ง
พี่แขกนั่นดูง่ายแต่พระจะสึกนิดนึง
ใช่แต่อีกองค์หนึ่งอีกสององค์เนี่ย
ครับ
เอ่ยชื่อไม่ได้นะเอาเป็นว่าเห็นแต่ไม่ได้ครอบครองไม่ใช่เป็นเจ้าของ
ครับ ครับ ครับ
นะครับไม่เคยครอบครองมาก่อน
ครับ
นะ อย่างพระที่ผ่านมือพี่แดงเยอะสุดเลยเนี่ย พี่แดงคิดว่ารุ่นไหน
หมายถึงพระกริ่งใช่ไหมฮะ
ใช่ครับทั้งพระกริ่งพระชัยอะไรเงี้ยผมว่าผ่านมือ
โอ้พระกริ่ง ก็ แหมมันก็เยอะนะเยอะนะเยอะเยอะเราก็มันระบุยากว่า
อืม ครับ
รุ่นไหนแต่เยอะถ้าผ่านมือเยอะ พระกริ่งพระชัยจะเยอะหน่อยแต่เพียงแต่ว่าบางทีรุ่นที่หายากๆเนี่ย
อืม
บางรุ่นนี่ไม่เคยเลยอย่างเทพโมลีเนี่ยผมยอมรับไม่เคยได้นะไม่เคยได้เป็นเจ้าของมีแต่
อืม
จากผู้ใหญ่เอามาให้ศึกษา
ครับ
กับปวเรศยังได้
พาวเวเลสยังได้ใช่ไหม
ปวเรศยังได้เป็นเจ้าของกิ่งจีนของเรียกว่ากิ่งจีนนอกกิ่งจีนใหญ่อะ
ครับ อืม
ผมก็เคยได้เป็นเจ้าของ
อืม
นะฮะแต่โมลีนี่ไม่เคยได้
ครับอย่างกิ่งจีนนี่ผมก็เคยได้อยู่องค์สององค์นะครับ
ไม่เคยได้ ใช่
ยังพอ มันแล้วแต่โอกาสเนาะพี่แดงเนาะบางทีเราไปเจอบางบ้านบางอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ใช่ จำนวนด้วยครับจำนวนด้วย
อืม
จำนวนด้วยอย่างจริง เทพโมลีนี่จำนวนน้อยหายาก
ครับ
จะอยู่กับ พระผู้ใหญ่หรือ
อืม
คหบดี ชั้นสูงซะเยอะทีนี้การที่จะมาสู่ในท้องตลาดมันก็ยาก
ครับ เนาะไม่น่าจะหลุดหลงมาหาชาวบ้านนะครับเพราะฉะนั้นยากมาก
ครับ ใช่ใช่ใช่ ใช่ถ้าเจอตัวจริงจริงๆผมก็ว่าก็คงราคาก็อาจจะด้อย
ดูเดือด
ไม่ด้อยกว่าอะไรเหมือนกันพวกนี้
เหมือไหนเหมือกันใช่ไหม
<laughs> อยู่ที่คนอยากได้เลยครับ
<laughs> ใช่ใช่
ครับ
แล้วทุกวันนี้นักสะสมพระเนี่ยไม่ธรรมดาไม่เหมือนสมัยก่อนนะครับ
ครับ ใช่ครับ
เดี๋ยวนี้แบบถูกใจเนี่ยใส่เลย
ขอให้ถูกใจอย่างเดียว
ไม่ ขอให้ถูกใจอย่างเดียวไม่เป็นไรหายากใช่ไหมอ้าวซัดไปเท่าไหร่ก็ว่ากัน
ใช่ ครับ
นะครับน่ะ กระแสของพระกิ่งเนี่ย นวะโลหะ
ครับ
ใช่ไหมส่วนใหญ่พวกยุคต้นๆอย่างเงี้ยนวะก็จะมีโลหะทั้ง9นะครับแล้วตอนหลังก็จะเปลี่ยนมาเป็นพวกทองเหลือง
ใช่ ใช่ครับ ใช่ครับ ครับ
นะก็จะปลีกย่อยมา
ก็ยังมีก็ยังถึงจะเป็นทองเหลืองจริงๆก็ไม่ใช่ทองเหลืองบริสุทธิ์อย่างเดียวก็คือยังมีส่วนผสม
อืม ครับ อืม
ส่วนอย่างสมเด็จเนี่ยเวลาท่านเทรุ่นนี้พอรุ่นแรกผ่านไปพอจะเทรุ่นต่อมาท่านก็เอาชนวนรุ่นแรกมาผสมด้วยแต่จะอาจจะไม่ผสมทั้งหมด
อืม อืม ครับ
ก็ผสมทอดทอดไปเรื่อย
ครับ
ครับ
ผมว่าในอดีตเนี่ยการสร้างพระเนี่ยละเอียด ทั้งพิธีรีตอง้เนาะทั้งมวลสารนะพี่แดงนะ
โอ ละเอียดมากครับ ทุกอย่างครับมวลสารเลิก
ครับ อืม
พิธีทุกอย่าง
แม้กระทั่งเนื้อพระนะครับ
ละเอียดมาก ใช่ครับ
ยิ่งเก่ายิ่งแบบยิ่งคลาสสิก
ครับ
ไม่รู้เป็นเพราะอะไร
ครับ
ผมก็เป็นคนหนึ่งที่หลงไหลในพระกริ่ง
ครับ
นะครับหลงไหลชื่นชอบและส่วนตัวผมเองกับพี่แดงเนี่ยผมก็มีความเคารพนับถือพี่แดงพี่แดงก็คือไอดอลผมเหมือนกัน
ครับ ครับ ครับ
นะครับเกี่ยวกับเรื่องพระกริ่งพระอะไรมีอะไรผมเนี่ยจะปรึกษาพี่แดงตลอดนะครับทุกวันนี้สามารถเจอพี่แดงได้ที่ไหนครับ
ครับ ผมจะมีร้านอยู่ที่พันทิพย์นะฮะพันทิพย์งามวงวาน
ครับ ครับ
ก็จะเจอได้แทบทุกวัน
ครับ
กว่า10 โมงถึง4-5 โมงเย็นประมาณเนี้ย ครับ
อ๋อครับผม
ครับ
นะก็อย่าลืมถ้ามีพระกริ่งพระชัยหรือเป็นพระอื่นๆก็แล้วแต่นะครับเพราะว่าคนเล่นพระเนี่ยส่วนใหญ่เล่นหน้ากว้างหมด
ครับพอเล่นเล่นไปสักระยะหนึ่งก็จะขยายความไปเรื่อยๆ
นะ ใช่ครับเล่นทุกอย่าง
ครับ ใช่ครับ
ไม่เข้าใจอยากรู้อะไรหรืออยากจะ ให้พี่แดงเช่าบูชาก็สามารถติดต่อได้กับ
ได้ครับ
พี่แดงรามอินทรานะครับเดี๋ยวเบอร์โทรเราจะขึ้นให้ทางด้านล่างหน้าจอนะครับ
ได้ครับผม ได้ครับ
ครับผมเบรกนี้เราพักกันสักครู่หนึ่งนะครับเดี๋ยวเบรกหน้ามาถ่ายทอดความรู้เกี่ยวกับพระกริ่งรุ่นน้ำท่วมครับ
ครับ